สวยละ
ยังไม่เสร็จเลย
แต่งหน้าเหรอ
แต่งเลยแต่งรอไว้เลย
ต้องใช้อันนี้อะ ถูดูดิมิ คู่ขนาดสุด
โลกคู่ขนานอยู่ที่นี่
ๆเออแต่อยู่ที่นั่น
ไปด้วยไปด้วย
ไปไหน
แล้วไปไหนอ่ะ
ไปสยามวันเสาร์บ่ายโมงมาไหมล่ะ
ไป ไปทำอะไรอ่ะ
แข่งเต้น
ไปด้วย
ไม่ทันนะ
ไปด้วยไปด้วย
นี่ต้อง
เอาแล้วมีไม่ไปอ่ะ
ฮะ
มีไม่ไปอ่ะ
ไปดิ
ใครไม่ไป
เขาฝากถ่ายคลิปนั่นนะคืออะไร
ก็หม่ามีจะดูแต่หม่ามีไม่ถ่าย
มันมีอยากดูด้วยเนื้อตาตัวเองมั่งดูแต่จะในกล้อง
นี่หม่ามีมีครีมไหม
มีสิจ๊ะ ฉันมัน
ขอบคุณค่ะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
แม่อินฟลูเอนเซอร์
ตึงเงเนตึงโตเกะเวอร์
สรุปอะไรนะ
ฮะ
อะไรนะหมามีอะไรนะ
หม่ามีไปแต่หม่ามีจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนช่วยกันถ่าย
เสร็จแล้ว เฮ้ยมันโยนงาน
ลิง
เอ๊ะมันมีต้องทำอะไรนะ
ลิง
เจ๊บอกให้มีทำอะไรนะ
ทาครีมให้
ทาครีมใช่ครีมอยู่ไหนอะเอา มาปะเนี่ย
ถ้าไม่ได้เอามาจะกรีด
ครีมอยู่ไหนอ่ะ
ช้ามากยูจีน
เฮ้ยอันนี้หายอ่ะไอตรงที่มัน
มีจำได้ว่ามันไม่เอามานะ ป๊าป๊าเห็นครีมไหม ไม่เห็นอ่านี่ไงแต่ไม่ได้เอาถุงมือมานะ
ไม่นะหนูหนู
เอาขามาก่อน อุ้ยจำจำวันอะ
Who is that?
I don't know อืมมา เจ๊เจ๊ต้องยืนว่ะ
นะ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 
อะไร
ไม่มีอะไร
เอา
ที่เคยเรียกแล้วมีอะไรด้วยเหรอ
ทาครีมนี้รู้เลยนะว่าเป็นคนทาครีม
ไม่มี
เขาเรียกอะไรนะ เข้ากันหรือเปล่า มันนี้มองไม่เห็นเลยอ่ะ
ฮะ
ฮะ
อิงเข้าอย่างใครอิง
ฮะ
ฮะ
ยูไปขี้
พี่ได้ปัดขิงแล้วนะ
เออเว้ยอยู่โอ้ย
เล่น Roblox กับนานะสนุกสุดๆใครอ่ะ
ลองแต่บอดี้
อ่านอีก
ต้องบอกให้หมามีให้นานาเล่น Roblox กับทุกคนบ่อยๆ
อ่ะแขนหน่อยดิขอแขนก่อน ให้มามีเล่นเหรอ
ให้หมามีให้นานาเล่นกับทุกคนบ่อยๆ
อ๋อ
เฮ้ยมีมีร้องเพลงไหมเดี๋ยวผมเปิดรอบพิเศษให้
อ่ะให้มามีร้องเพลง
อะไรนะหมามีร้องเพลงอะไรนะ
มี เปิดรอบมีร้องเพลงเดี๋ยวเปิดรอบพิเศษให้วันประทิตให้ผู้ปกครองขึ้นมาร้อง
เบสให้มีอยู่กับที่อ่ะดีแล้ว
แล้วผู้ปกครองเขาอยู่ตรงไหน
ก็อยู่บ้านไง
อ๋ออยู่บ้าน
จะได้ขออีกข้างหนึ่ง
ไม่ได้ขอขอ
งั้นปรุงก่อน
นี่มาแล้วนะนี่มาแล้วนี่ไลฟ์อ่ะ
จ้า
ไม่ได้มองเลยอ่ะเพอร์ลี่มองไม่ทันอ่ะ
ไม่มีดอกกุหลาบที่ส่งแล้วอ่ะ
<laughs> มองไม่ทันอ่ะทาครีมอยู่
ยาจีนบอกว่าเพอร์ลี่ชอบไปขอยืมตังยาจีนมาเปย์
ใช่ เพราะว่าเราไม่เราไม่ได้เติมตังค์ใน เลย
ขอแขนข้างนั้นก่อนได้ปะจะได้เสร็จทีเดียวอีกข้างหนึ่ง
เฮ้ยมาเบสเอง
เอาผมออกก่อน
และคือเธอรู้ป่ะเราขี้เกียจเติมแบบไปเซเว่นแล้วเติมไง
มองไม่เห็นเลยเนี่ยแต่งตัวเรียนเต้นค่ะ
มีเบสเองเบสเอง
มีคนมาแล้ว
มี someone
someone
เราขี้เกียจไง
วันนี้เรียนเร็วโชคดีเลิกเร็ว
อ้าวเธอรีกลับมาแล้ว
แต่วันนี้ก็ได้ต้องลองชุดก่อนหรือเปล่าวันนี้
มานะนะพร้อมยัง
อะไรไม่พร้อม
ลองชุดอะไรชุดยังไม่มีเลย
ก็อ้อมบอกว่าทักนัดไปลอง
พร้อมอะไร
พี่เบสพี่เบสอ่านลิสต์ที่นี่หน่อยที่เรา
ใช่แต่ว่า แต่ว่าแม่แม่เจี๊ยบไม่มาเลยวันนี้เราจะเอาชุดได้ไง
นะนะบอกมีด้วยดูจอด้วยครับไม่ใช่ไม่ดูจอ
อะไรนะ
มานะต้องบอกมีให้ดู
อะไรนะพี่เบสพูดไปพูดว่าอะไรนะ
อุ้ยฝาหาย นะต้องบอกมีให้อะไรไม่รู้อะ
ดูจอดูจอ
ดูจอ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะขอ อืมไงอะ
ไหนอะ
ดูจอนี่ดูจอดูจอนี่
ดูจอนี่เหรอ
เออแล้วถ้าจะส่งอะไร
นะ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 
ไม่รู้อ่ะส่งอะไรดีอ่ะ
นะนะ
เอา
นะนะ
อะ
รู้ไหมว่าทำไม
แข่ง กี่โมงมาให้ถึงเที่ยงบ่ายโมงได้เลยลูก
รู้ไหมอะไรนะ
อ่าส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้วแต่ไม่รู้มันขึ้นอะไรมาละ
ที่ฉันต้องยืมตังค์จากจีนเพราะว่าฉันขี้เกียจไปเซเว่นฉันต้องไปนั่งเติมไง
เป็นไก่ที่ไร้ประโยชน์มาก
ไหนอะไก่อะไรมียังไม่เห็นเลยเบส
นี่เขาบอกว่าเพิ่งส่งของขวัญ
นะพี่บอกว่าเดี๋ยวเป็นโจ๊ก นะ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 
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ในพาเราไปโรงเรียนอ่ะ
ได้เลยเพอร์ลี่เพอร์ลี่วันเสาร์มาดูนานะป้ามาเชียร์นานะป้า
ไม่ ไม่
อยากไปดูเหมือนกันแม่แนนชอบหมูมาก
นี่ไงมีนู่นนี่มี น่ารัก
ไปค่ะจะไปดูสยามนะ
อะไรนะใครจะไปดูสยามนะ
ฉันจะไปดูเธอเต้น
มาเลยตอนเที่ยงนะ
มา
แม่ตอนเที่ยงนะนะเต้นแม่ที่จะนั่ง บี ที เอส ไปดู
ไม่เกินบ่ายสองไม่เกินบ่ายสอง เที่ยงถึงบ่ายสอง
นี่ยังไม่เห็นอะไรเลยอะเห็นกันด้วยเหรอ
อย่าลืมทำฟิวเจอร์บอร์ดชื่อนานา
หนูเห็น
นะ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 บ่ายสองบ่ายสองนะนะเต้นเสร็จยังอ่ะ
ด้วยนะ เสร็จไปแล้ว
เสร็จแล้วบ่ายสองคือเสร็จแล้ว
มาไม่ทันแล้วใครมาบ่ายสองเจอไม่ทันแล้ว
โอ้โหจบเลย
อุ้ยไม่ทันแล้วค่ะแม่แม่ใช่ไหมคะ
เดือนนี้ไลฟ์มันช้าปะ
ไม่รู้ดิ
เรามีเรียนตอนเช้าอ่ะเธอ
เงี้
อันเนี้ยดีมากเลยนะอันเนี้ยเจ๊ ฉ่ำ
นานาเต้นกี่โมงนะ
บ่ายโมงค่ะ
อาจจะไม่ทัน
แป้งหน่อยตรงเนี้ย
เราจะไปกรีดเราจะไปแหกปาก
ไม่ค่ะ เฮ้ยดีเลยค่ะมามิหาพวกอยู่ อุ้ยน่ารั
ไปดูล่ะ
ก
ขอบคุณค่ะพี่เบสเนี่ย
ใครอ่ะ อ้าว
เอา <laughs> ไม่เอาอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยพี่เบสไปต่อพี่เบสพี่เบสไปต่อ
ผมมีคืออะไรอ่ะ เบสลงปุ๊บอ่าวเลยอ่ะ
มามีเห็นนะ
พี่บอกว่ามันมีคืออะไรเห็นชื่อผมปุ๊บเอาเลยอ่ะ
<laughs> มามีไม่ได้พูดมีเอ้าเฉยๆมามีไม่มีคำตอบไม่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ๋อ
ยูจีน
ยัง
ขอบคุณค่ะพี่เบส
ขอบคุณค่ะน้องเบส
พี่เบสพี่เบส
อ๋อ
ไปดูไหม
อ๋อแปลว่าอย่างอื่นมันดีเลยเหรอของขวัญธรรมดามันดีเลยแล้วเหรอ
พี่เบสไปดูนานาเต้นไหมไปดูนานาเต้น
ปีใหม่ออกจากบ้านสิบโมงมาทันไหมเนี่ย
ได้ได้หมด